สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตา นักษัตรปีกุน ประจำสามเดือนสุดท้ายเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับละเอียดยาวมากเพื่อการอ่านออกเสียงและการนำไปปรับใช้จริง บทนำ ภาพรวมพลังดวง ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้เกิดปีกุนพลังจักรวาลเรียงตัวให้มีโอกาสทั้งด้าน การเงินการงานและความรักแต่พร้อมกับบททดสอบที่ต้องใช้สติ ความอดทนและการปรับใช้กลยุทธ์อย่างรอบคอบหากอ่านอย่างตั้งใจและลงมืออย่างจริงจังจะเห็นว่าโชคชะตาไม่เพียงแต่ส่งเงินเงินทองทองมาให้ในรูปแบบตรงๆแต่ยังส่งโอกาสเชิงความสัมพันธ์ โครงการและความคิดสร้างสรรค์ที่เมื่อดูแลดีจะเปลี่ยนเป็นผลประโยชน์ยาวนานได้ ภาพรวมเชิงพลังงาน พลังงานการงานของคุณในช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวสูง ทั้งโอกาสและการแข่งขัน มีจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์เล็กๆและการเชื่อมสัมพันธ์เครือข่าย ระวังเรื่องการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องสัญญาและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากเตรียมตัวดีจะมีช่วงที่ข่าวดีเข้ามาให้รู้จักจัดลำดับความสำคัญและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ เดือนตุลาคม จุดเริ่มต้นขององค์การขยับตัว การเงิน ตุลาคมเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการจัดระเบียบบัญชี และมองหาแหล่งรายได้เสริมเล็กๆที่ไม่ต้องลงทุนหนัก ระวังรายจ่ายฉุกเฉินที่เป็นเรื่องสุขภาพหรือบ้านเรือน วางเงินสำรองไว้บ้างเพื่อป้องกันความตึงเครียด โอกาสเงินเงินทองทองจะมาในรูปแบบรายได้พิเศษค่าคอมมิชชั่นหรือการขายของที่มีคุณภาพ ถ้าทำงานบริการหรือค้าขายจะเห็นผลดี การงานและอาชีพ เจรจาธุรกิจมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ต้องเตรียมข้อมูลให้แน่นปรึกษาทีมก่อนเซ็นสัญญา คนที่กำลังมองหางานจะได้รับการเรียกสัมภาษณ์แต่การแข่งขันสูง เตรียมตัวให้พร้อมเรื่องผลงานและคำตอบที่ชัดเจน สำหรับผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการ เป็นช่วงที่ควรตรวจสอบกระบวนการทำงาน และปรับใช้ระบบที่ช่วยลดต้นทุน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์มากในเดือนนี้ โอกาสพบคนที่เข้ากันได้ในกิจกรรมสังคมสูง คนมีคู่ต้องระวังเรื่องความคาดหวังและความเข้าใจ มันสื่อสารเพื่อให้สัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น เรียนรู้ที่จะประนีประนอมกันและกัน คำแนะนำปฏิบัติตุลาคม พยายามเก็บเงินสำรองหนึ่งส่วนจากรายได้พิเศษไว้ก่อน อย่าเซ็นสัญญาโดยลำพังให้มีที่ปรึกษาทางกฎหมายหรือคนที่ไว้ใจร่วมตรวจสอบ เดือนพฤศจิกายน ปรับตัวแล้วเห็นผล การเงิน พฤศจิกายนเริ่มเห็นผลจากความพยายามที่ผ่านมา รายได้อาจไหลมาในรูปแบบที่ชัดเจนขึ้นแต่ยังมีความเสี่ยงจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คุมงบประมาณให้ดี โอกาสลงทุนระยะสั้นอาจให้ผลตอบแทนพอสมควร แต่หากไม่ชำนาญให้หลีกเลี่ยงหรือลงด้วยจำนวนจำกัด การงานและอาชีพ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะโดดเด่น นำเสนอไอเดียใหม่ๆจะได้รับการตอบรับที่ดี อาจมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่บ้าง ให้ยอมรับการเรียนรู้และปรับใช้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง ความรัก คนมีคู่มีโอกาสได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์มานั่งคุยกันอย่างจริงจังถึงอนาคต ถ้าเปิดใจความสัมพันธ์อาจไปสู่ขั้นที่แน่นแฟ้นขึ้น คู่รักที่มีการเงินร่วมกันควรเปิดเผยแผนการเงินเพื่อป้องกันความขัดแย้งกันและกัน คำแนะนำปฏิบัติพฤศจิกายน จับตาโอกาสจากงานเสริมแต่ลงมืออย่างมีแบบแผน สื่อสารเรื่องการเงินในครอบครัวอย่างตรงไปตรงมา เพื่อลดความเข้าใจผิด เดือนธันวาคม สรุปผลและการเตรียมเริ่มปีใหม่ การเงิน ธันวาจะเป็นเดือนที่ผลตอบแทนชัดเจน หากวางแผนดีผลงานหรือโปรเจกต์ที่เริ่มในเดือนก่อนอาจให้ผลตอบแทน เงินเงินทองทองที่จับต้องได้ มีโอกาสพบโชคเล็กๆแบบฟลุกฟลุกแต่ไม่ควรวางใจให้มากจัดการกำไรอย่างชาญฉลาด การงานและอาชีพ เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลลึกๆแล้วความพยายามที่ผ่านมาเริ่มประจักษ์ ใช้โอกาสนี้ในการต่อยอดหรือวางแผนปีหน้า หากคิดจะเปลี่ยนงานให้ประเมินข้อเสนออย่างรอบคอบและมองผลระยะยาว ความรัก คนมีคู่มีแนวโน้มได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น สถานการณ์เอื้อให้เกิดความอบอุ่น และอาจมีข่าวดีในเรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกัน คนโสดถ้าเตรียมตัวดีมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ที่จริงจังช่วงปลายเดือน คำแนะนำปฏิบัติธันวาคม รวบรวมผลลัพธ์ปรับแผนการเงินและจัดเก็บกำไรอย่างชาญฉลาด เตรียมเป้าหมายสำหรับปีหน้าอย่างชัดเจน และเริ่มบันทึกหรือวางระบบตั้งแต่ปลายเดือนนี้ เสริมบุญ วิธีเพิ่มพลังบวกให้ชะตา ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้แก่เด็กและคนชรา เช่นทำบุญถวายอาหารหรือบริจาคทุนการศึกษา ถวายปัจจัยที่วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการสวดมนต์เป็นประจำ เจตนาดีจะส่งผลต่อความสงบในจิตและโอกาส สิ่งดีๆ สวดมนต์ภาวนาหรือทำสมาธิเป็นกิจวัตรจะช่วยให้การตัดสินใจชัดเจนขึ้น การทำบุญแบบให้ด้วยมือและความตั้งใจ จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมนุษย์ ฝึกการให้เพื่อรับในรูปแบบที่ยั่งยืน เลขเสี่ยงโชค แนะนำเพื่อความบันเทิง เลขเด่นรายเดือน ตัวเดียว หนึ่ง ห้า เก้า เลขสองตัวที่น่าสนใจ หนึ่ง สอง สอง ห้า สี่ เก้า เลขสามตัวสำหรับผู้ที่ชอบรูปแบบนี้ หนึ่ง แปด สาม สี่ เก้า หก เจ็ด ห้า เก้า คำเตือน เลขเหล่านี้เป็นแนวทางความบันเทิง ไม่ควรนำไปเสี่ยงจนเกินตัว คำเตือนและแนวทางป้องกันความเสี่ยง อย่าพึ่งพาโชคชะตาเพียงอย่างเดียว การวางแผนการศึกษาและการทำงานหนักเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า อย่าให้การตัดสินใจด้านการเงินมาจากอารมณ์หรือการได้ยินข่าวลือ ตรวจสอบข้อมูลและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากเกิดความขัดแย้งในความรักให้เลือกการสื่อสารด้วยความเมตตาและความจริงใจ ทำให้เข้าใจกันและกัน เทคนิคง่ายๆเพื่อให้โชคดีมากขึ้นในช่วงนี้ จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ พื้นที่สะอาดช่วยให้ความคิดชัดเจน ทำสมาธิ สิบ นาทีต่อวันลดความว้าวุ่นใจทำให้การตัดสินใจแม่นยำขึ้น ตั้งเป้ารายเดือนและติดตามผลเล็กๆ การเห็นความสำเร็จทีละน้อยจะช่วยสร้างแรงกระตุ้น บทสรุป ให้กินใจสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ฝ่าฟันและต่อสู้ ในภาพรวม นักษัตรปีกุนในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นช่วงที่มีโอกาสและความท้าทายมาคละเคล้า หากคุณลงมือด้วยความตั้งใจวางแผนอย่างรอบคอบ และไม่กลัวการเรียนรู้คุณจะเห็นเงินเงินทองทองและสิ่งดีๆมาในรูปแบบที่จับต้องได้บ้าง และเป็นบทเรียนบ้างใช้ความเมตตาและความจริงใจในความสัมพันธ์ และอย่าลืมจัดการความเสี่ยงอย่างระมัดระวัง โชคดีมักเป็นผลจากการเตรียมพร้อม ไม่ใช่เพียงแค่การรอคอยเพียงอย่างเดียว ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้เพื่อเก็บเกี่ยว ประเมินและวางแผนรับปีใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และความมุ่งมั่นที่จะปรับใช้สิ่งที่เรียนรู้ แล้วความสำเร็จจะตามมาเองอย่างมั่นคง สรุปสุดท้ายนี้ ขอให้สิ่งดีสิ่งดี หรือพรใดอันประเสริฐ จงมีแด่เพื่อนๆทุกคน สวัสดี ขอบคุณค่ะ